ถ้างานเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องงานไฟฟ้านะครับแล้วเนี่ยแล้วเราทำงานที่ต่างด้วยนะครับอย่างก่อนที่เราดูงานนะครับ ถ้างานเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบระบบที่แล้วระบบเดียวกันนะแค่ว่าขึ้นขึ้นขึ้นนะถ้าเราทำเรือแบบเนี้ยต้องให้เปลี่ยน ไอ้คนที่เราทำคนทำงานเนี่ยถ้าเราทำงานแบบนี้ขึ้นกว่า
ศูนย์ ppm ครับ ซี โอ ศูนย์ ppm ออกซิเจน ยี่สิบจุดเก้า แอล เอ็น แอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อไปเช็คตำแหน่งครับ S ศูนย์ ppm ครับ ซี โอ ศูนย์ ppm ออกซิเจน ยี่สิบจุดเก้า แอล เอ็น แอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อไปเช็คตำแหน่งครับ
ทีนี้เราไปครับ ทีนี้เราทำที่เรา ข้างล่างมันจะเบาข้างล่างมันจะเบาทำให้เราเป็นอย่างนี้ มันเราเป็นอย่างนี้ข้างล่างจะต้องมีไขมัน เพื่อให้มันน้ำหนักนิดๆอ่าใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ ไว้นิดนิดนิดพอเอาเลยเอาเลย นิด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  นิด เอาให้เรื่องเบาเบาเบา เบานะครับเอา เอาเอาลูกไปทีนี้คุณลงไปแล้วคุณจะที่ดังคุณจะเลยคุณจะออกคุณจะออก โอเคทีนี้คุณลงไปไปที่ลงไปรอ ทีนี้เรามาก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปทำเลย คนที่จะมาลงเนี่ยที่ทำงานนี่ แล้วมาแล้วมานี่แล้วไปนี่เราไป ลงเสร็จแล้วก็ไปนู่นไปรอขึ้นพอขึ้นมาก็มาอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นแล้วมาถึงนี่แล้วก็จบแล้วก็ไปพัก คนซ้ายนะครับ ก็ไม่ระบบก็ก็จะไปเรื่อยๆใช่ไหมขึ้นมา ขึ้นลงไปใช่ไหม แล้วก็มาอยู่หนึ่งอยู่สองอยู่สามอยู่สี่พออยู่สี่แล้วมันก็จะมานี่มาทีนี้ไปได้มานี่ก่อนก็ยังไม่ทำนี่ก็มาอยู่นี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 ่ตัวนี้นี่ต้องบล็อกตำแหน่งทั้งนู่นบล็อกตำแหน่งทั้งทั้งได้ลงทั้งได้แล้วก็เป็นสี่เปอร์เซ็นต์ที่นี่เป็นสี่เปอร์เซ็นต์ เอาเร็วนี่เอาที่มาจับนี่นี่จับได้ไหมเราสามเชือกเอาเชือกจับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใจเย็นก่อนเอาไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสบายสองสาม
เร็ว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  นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่นแหละทุกอย่างจะเข้าหมดเลยเอารอบเดียวเข้าหน้าอก ยกออกมายกออกขึ้นมานั่นแหละเข้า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  เนี่ยเข้าออก ออกไปยกออกได้เลย แล้วจะย้ายคนแขนขาหักยังไงวางแผนเลยเร็ว ไปดูไปถึงว่า ระวังหัวมัน
ลงมาลงมาอีก ลงมาอีกลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค เลยเลย สิบห้าครับตอนนี้เลยเลย
<laughs>